สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า City by the Sea ล้างบัญชีฆ่า เป็นเรื่องราวของวินเซนต์นายตำรวจที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับงาน จนกลายเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่ง ตอนนี้วินเซนต์ได้วางแผนที่จะแต่งงานกับหญิงสาวที่ชื่อว่ามิเชล ที่เขาคบหาด้วย แต่ก่อนหน้านี้วินเซนต์เคยแต่งงานมาก่อน และมีลูกชายชื่อโจอี้ พอเลิกลากับภรรยาเก่า เขาก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย อยู่มาวันหนึ่ง วินเซนต์ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ริมชายหาด พอวินเซนต์เข้าไปตรวจสอบ และสืบสาวหาคนร้าย เขาก็ได้พบว่าคนที่ก่อคดีคือลูกชายของเขาเอง ด้วยความที่เป็นพ่อวินเซนต์จึงต้องยอมทำผิดต่อหน้าที่เพื่อปกป้องลูกชายไม่ให้ถูกจับตาย และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะสนุกและมันขนาดไหน เราไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่โจอี้ชอบก่อความวุ่นวายอยู่เรื่อย และตอนนี้ดูเหมือนว่าโจอี้จะร้อนเงิน พอเขาได้พยายามเอากีตาร์ที่มีในบ้านมาเดินเร่ขายไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครยอมซื้อ โจอี้จึงเดินเข้าไปในร้านอาหาร เพื่อขอยืมเงินจากเจ้าของร้านไปปุ้นนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยก็จะไม่ให้ แต่โจอี้เนี่ยเขาก็ตื้อจนเจ้าของร้านใจอ่อนและให้ไป 20 เหรียญ พอตกเย็นโจอี้ก็มานั่งปุ้นในรถกับสเน็กเพื่อนของเขา เมื่อได้ที่สเน็กก็ได้พาโจอี้ไปซื้อแป้งกับปิกัสโซ เมื่อไปถึงสเน็กก็ได้ต่อรองราคาซื้อขาย แต่พอได้แป้งมาแล้ว เขาก็คิดที่จะหนีนะครับ แต่ปิกัสโซเนี่ยมันไม่ยอม มันจึงควักมีดออกมาและจะทำร้ายสเน็ก โจอี้ที่กำลังงงอยู่เมื่อเห็นแบบนั้น เขาก็รีบเข้าไปช่วย และด้วยความเมามันทำให้โจอี้เผลอแทงปิกัสโซไปจนตาย เมื่อได้สติว่าแทงคนตายแล้ว ทั้งโจอี้และสเน็กก็ได้ลากร่างของปิกัสโซทิ้งลงทะเลไปและรีบเผ่นทันที โจอี้ได้กลับไปที่บ้านเพื่อล้างคราบเลือดของปิกัสโซที่ติดตามแขนเขา เมื่อล้างเสร็จโจอี้ก็จะออกไป แต่แม็กกี้แม่ของโจอี้ดันดักรออยู่พร้อมกับด่าโจอี้ฉอดๆว่าเมื่อไหร่เขาจะเป็นคนดีสักที โจอี้เนี่ยก็ได้เถียงไปว่าครั้งสุดท้ายเขาพยายามเลิกอยู่ แม่จึงบอกให้ลูกโทรไปหาพ่อ และพ่อนั้นก็คือวินเซนต์นะครับ เพราะว่าเผื่อวินเซนต์จะช่วยลูกได้ แต่โจอี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมโทรเพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่โอเคกับวินเซนต์ที่ไม่เคยกลับมาเยี่ยมเยียนเขาเลย ตั้งแต่เลิกกับแม่ไป และโจอี้ก็ยังได้ร้องขอแม่ให้เชื่อเรื่องเขาที่เขาพยายามเลิกได้ แต่ดูเหมือนแม็กกี้เนี่ยจะไม่เชื่อนะครับ เพราะโจอี้พูดแบบนี้หลายรอบแล้วทำให้สองแม่ลูกเนี่ยทะเลาะกัน และโจอี้ที่ไม่อยากทะเลาะเขาจึงออกจากบ้านไป ตัดไปที่วินเซนต์ตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้านอน แต่ตอนนั้นก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พอวินเซนต์ไปรับก็ไม่มีคนพูด ซึ่งคนที่โทรหาวินเซนต์เนี่ยก็คือโจอี้ แต่โจอี้นั้นก็ไม่กล้าพูดกับพ่อ เขาจึงกดวางสายไป สักพักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีก วินเซนต์ก็เดินไปรับพร้อมด่าไปว่าไม่พูดแล้วจะโทรมาทำไม แต่ปลายสายนั้นก็คือมิเชลแฟนสาวที่วินเซนต์กำลังคบหาดูใจอยู่ทำให้มิเชลงงว่าวินเซนต์ว่าเขาทำไม วินเซนต์ก็รีบแก้ตัวว่าเขาด่าโรคจิตที่โทรมาและไม่พูด และที่มิเชลโทรมาหาวินเซนต์ตอนดึกเพราะเธอนอนไม่หลับเพราะกลัวเสียงฟ้าร้อง วินเซนต์เนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะครับรีบบึ่งไปนอนเป็นเพื่อนมิเชลทันทีเช้าวันต่อมาวินเซนต์และดัฟฟี่คู่หูก็ได้รับแจ้งว่า มีศพมาเกยตื้นที่ชายหาด วินเซนต์และคู่หูก็รีบไปที่เกิดเหตุทันที และก็ได้เก็บหลักฐานต่างๆ ซึ่งจากหลักฐานวินเซนต์ก็ได้สันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าชิงแป้ง เพราะในเสื้อผ้าศพมีแป้งและเงินเหลืออยู่ เมื่อคาดไว้แบบนั้นวินเซนต์และคู่หูก็ได้เช็คประวัติของผู้ตาย และได้รู้ว่าผู้ตายอาศัยอยู่ในลองบีชสองคู่หูจึงได้ไปพบกับหัวหน้าตำรวจของลองบีชเพื่อค้นหาดูประวัติของปิกัสโซเพื่อมันจะช่วยพวกเขาได้ ซึ่งประวัติของปิกัสโซเนี่ยก็โชกโชน เพราะดูเหมือนเขานั้นเคยโดนคดีมานับไม่ถ้วน ตัดไปที่สเน็กตอนนี้เขาก็ได้มานั่งทานอาหารที่ร้านอาหารอย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และตอนนั้นก็ได้มีหัวหน้าแก๊งขายแป้งคนหนึ่งที่ชื่อว่าสไปเดอร์มาหาสเน็กพร้อมถามว่ารู้เรื่องปิกัสโซตายไหม เมื่อคืนฉันเห็นนายกับโจอี้ขับรถไปซื้อแป้ง ซึ่งสไปเดอร์เป็นลูกเจ้าของร้านอาหาร แต่เขาก็ชอบงานขายแป้ง สไปเดอร์จึงได้ถามหาโจอี้กับสเน็กเพราะเขามั่นใจว่าเป็นฝีมือของโจอี้สเน็กเนี่ยก็กลัวเขาจึงโกหกไปว่าโจอี้อยู่ในห้องน้ำของร้าน พอสไปเดอร์รีบวิ่งไปดูสเน็กก็อาศัยจังหวะนั้นหนีไปทันที ไม่นานสเน็กก็ได้ไปแจ้งความจับโจอี้กับทางวินเซนต์ซึ่งสเน็กก็ได้ให้การว่าโจอี้นั้นติดหนี้เขาเพื่อหาเงินจ่าย โจอี้จึงพาเขาไปขอแบ่งแป้งกับปิกัสโซ แต่พอไปถึงโจอี้ก็ใช้มีดแทงปิกัสโซจนตาย ส่วนเขานั้นไม่รู้เรื่องอะไร แต่วินเซนต์ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ วันต่อมาวินเซนต์และดัฟฟี่ก็ได้ไปที่ที่สเน็กบอกเพื่อตรวจค้นหา ตอนนั้นโจอี้ที่กำลังนั่งกังวลอยู่ เขาก็ได้เห็นว่ามีตำรวจกำลังตามตัวเขาอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบเผ่นออกจากที่นี่ทันที พอตกดึกโจอี้ก็ได้งัดร้านสัตวแพทย์ละแวกนั้น เพื่อขโมยแป้งและปืนหนึ่งกระบอก พร้อมตุ๊กตาหมาน่ารักตัวหนึ่ง จากนั้นโจอี้ก็ได้ไปหาจีน่าแฟนสาวของเขาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เพื่อจะขอพักและอาบน้ำแต่จีน่าก็ได้บอกโจอี้ว่าสเน็กได้ไปแจ้งความเรื่องที่โจอี้ฆ่าปิกัสโซ โจอี้ก็พยายามบอกว่าที่เขาทำไปเพราะป้องกันตัว ซึ่งจีน่าเธอก็เชื่อโจอี้นะครับพร้อมกับแนะนำให้โจอี้ให้หนี แต่โจอี้นั้นก็ไม่เอา ก่อนไปโจอี้ก็ได้เอาตุ๊กตาหมาที่ขโมยมาให้จีน่าเพื่อเป็นสิ่งแทนใจให้เธอเชื่อใจเขา ตัดไปที่วินเซนต์เมื่อเลิกงาน เขาก็ได้กลับบ้านไปพักผ่อน แต่ยังไม่ทันจะขึ้นบ้าน ดัฟฟี่ก็ขี่รถมาแจ้งวินเซนต์ว่า จากที่เขาได้เช็คทะเบียนรถคนร้ายแล้ว คนร้ายก็คือโจอี้ วินเซนต์เมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็แทบเข่าทรุด เพราะชื่อนี้มันเป็นชื่อของลูกชายเขาที่ไม่ได้เจอกันมานาน เมื่อรู้แบบนั้นวินเซนต์และดัฟฟี่ก็ได้ไปหาแม็กกี้แม่ของโจอี้เพื่อสอบปากคำ เมื่อไปถึงวินเซนต์ก็ได้บอกแม็กกี้ว่าโจอี้กำลังโดนตามจับอยู่ข้อหาฆาตกรรม เขารู้จักทนายเก่งๆคนหนึ่ง ถ้าเจอโจอี้ก็บอกให้โจอี้มามอบตัวซะ และเขาจะช่วยโจอี้เอง แต่แม็กกี้ก็ดูเหมือนจะไม่พอใจที่วินเซนต์มาสั่งเธอ แถมดูเหมือนจะมาจับโจอี้ด้วย เธอยังได้ด่าวินเซนต์อีกว่าไม่มีความรับผิดชอบ ไม่ดูแลลูก เช้าวันต่อมาวินเซนต์ก็โดนทางผู้ช่วยตำรวจแห่งชาติ และผู้ช่วยนายกเรียกพบ แต่วินเซนต์เนี่ยได้กลับคำให้กับตำรวจกลับได้เป็นตำรวจน้ำดีทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจ นักข่าวจึงอยากมาสัมภาษณ์วินเซนต์เรื่องนี้ เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หัวหน้าวินเซนต์จึงให้วินเซนต์หยุดทำคดีของโจอี้พร้อมพักงานเพราะกลัวว่าจะเป็นประเด็นขึ้นมาอีก แต่พี่ที่โจอี้เขาก็ได้ไปเอาแป้งที่ขโมยมาไปขาย เพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายตอนหนี แต่คนขายก็ให้เงินเขาน้อยเกิน เขาจึงต้องไปต่อรองขอเพิ่ม เพราะถ้าเพิ่มให้เขาได้เขาจะเอาปืนมาขายให้ ซึ่งคนขายเนี่ยก็บอกเขาว่าเขาจะยอมจ่ายเมื่อได้ของด้านวินเซนต์เมื่อโดนพักงาน เขาก็ได้ออกกำลังกายอยู่บ้าน และตอนนั้นก็ได้มีคนมาหาวินเซนต์ซึ่งคนที่มาหานั้นก็คือจีน่าแฟนของโจอี้ ซึ่งจีน่าก็บอกวินเซนต์ว่าโจอี้หนีไปแล้ว และเธอก็ยังเอาของสำคัญของโจอี้มามอบให้วินเซนต์อีกด้วย ก่อนกลับไปจีน่าได้พูดกับวินเซนต์ว่าช่วยทำตัวให้เหมือนเป็นพ่อหน่อยนะ พอถึงเวลาเลิกงานของมิเชลแฟนวินเซนต์ วินเซนต์ก็ได้ไปรับเธอปกติเหมือนทุกวัน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปดินเนอร์กัน ระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้อีกฝ่ายฟัง และวินเซนต์ก็ยังสารภาพกับมิเชลว่าเขามีลูกหนึ่งคนกับภรรยาเก่า มิเชลเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจที่วินเซนต์เคยโกหกเธอว่าเขาไม่มีลูก วินเซนต์เนี่ยก็ได้พูดมาอีกว่าลูกเขาอาจจะโดนฆ่าตาย มิเชลเมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่าวินเซนต์เครียดมาก เธอจึงพยายามให้คำปรึกษากับวินเซนต์ แต่บรรยากาศของการดินเนอร์ในวันนี้ มันก็ทำให้ทั้งคู่ไม่เหมือนเดิมนะครับ วินเซนต์เนี่ยก็ได้กลับมานั่งดูวิดีโอที่เขาอัดไว้ตอนไปเที่ยวกับลูก และมันก็ทำให้เขารู้สึกผิด และละเลยการทำหน้าที่พ่อที่ดี ด้านจีน่าขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ สไปเดอร์ก็ได้บุกเข้ามาบ้านเธอ เพื่อถามหาโจอี้ แต่เธอก็บอกไปทันทีว่าเธอไม่รู้ว่าโจอี้อยู่ที่ไหน สไปเดอร์จึงขู่จีน่าไปว่าฉันจะให้เวลาเธอไปอาบน้ำแต่งตัวป้อนข้าวลูก แล้วฉันจะกลับมา ถ้าเธอตุกติก เธอไม่รอดแน่ เมื่อสไปเดอร์กลับไปจีน่าก็รีบแต่งตัวเก็บของ และพาลูกไปที่บ้านวินเซนต์เพื่อขอความช่วยเหลือ วินเซนต์เนี่ยก็ถึงกับงงว่าเด็กนี่เป็นใคร จีน่าก็บอกไปว่าเป็นลูกเธอกับโจอี้ และที่เธอมาวันนี้ เธอแค่อยากให้วินเซนต์ดูแลลูกแทนเธอ เพราะตอนนี้เธอต้องหนี จีน่าเนี่ยก็ได้แกล้งว่าจะออกไปซื้อบุหรี่ พอออกไปได้แล้ว เธอก็โทรมาหาวินเซนต์ว่าเธอโกหก เธอไม่ได้ไปซื้อบุหรี่ แต่เธอนั้นเลิกปูนไม่ได้ เธอจึงจำเป็นต้องแยกออกจากลูกเพื่ออนาคตของลูก วินเซนต์เนี่ยก็พยายามบอกจีน่าให้อยู่กับเขา และเขาจะช่วยเธอเอง แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะเธออยากจะหาทางของเธอเอง พูดจบจีน่าก็วางสายไป พร้อมบอกที่ที่โจอี้น่าจะไป บอกกับตอนนั้นมิเชลได้มาหาวินเซนต์เพื่อขอห่างกันสักพัก วินเซนต์เนี่ยก็ได้ขอให้เธอมาคุยกับเขาก่อน มิเชลเนี่ยก็ยอมคุยนะครับ แต่ยังไม่ทันจะได้คุย วินเซนต์ก็ฝากมิเชลดูแลหลาน ส่วนเขาก็รีบออกไปตามหาโจอี้ทันที และตอนนี้ดัฟฟี่และลอสซี่ก็ได้หมายค้นคาสิโนร้างมาแล้ว ทั้งสองจึงรีบไปที่นั่นทันที แต่ก่อนจะถึงดัฟฟี่ก็ได้โทรมารายงานวินเซนต์แต่สัญญาณเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีทำให้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ตัดไปที่ดัฟฟี่และลอสซี่ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงแล้ว ดัฟฟี่ก็รีบเดินเข้าไปด้านใน แต่ลอสซี่ก็กลัวว่าจะเป็นอันตราย เขาจึงให้ดัฟฟี่ไปรอกำลังเสริมก่อน แต่ดัฟฟี่เนี่ยก็ไม่ฟังเพราะเขาเคยมาหนหนึ่งแล้ว และมันก็ไม่มีอะไร เขาจึงเดินเข้าไปตรวจค้นทันที ลอสซี่เนี่ยก็ต้องตามเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาขัดไม่ได้เมื่อสองตำรวจเข้าไปด้านในสักพักก็มีเสียงปืนดังขึ้นและดัฟฟี่ก็ล้มลงลอสซี่เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รีบเรียกกำลังเสริมพร้อมรถพยาบาลมาทันทีซึ่งคนที่ยิงดัฟฟี่เนี่ยก็คือสไปเดอร์แถมปืนที่ใช้ยิงเนี่ยมันก็คล้ายกับปืนที่โจอี้ขโมยมาเมื่อรู้ว่าดัฟฟี่ไม่รอดสไปเดอร์ก็รีบทิ้งปืนและหนีออกมาทันทีและตอนนั้นโจอี้ก็กำลังจะกลับเข้าไปในคาสิโนร้างและเขาเนี่ยก็เห็นสไปเดอร์ที่กำลังจะหนีอะไรบางอย่างเขาจึงแอบดูสไปเดอร์ตอนขับรถหนีไปและตอนนั้นกำลังเสริมของตำรวจก็ได้มาที่นี่พอดีโจอี้ที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบเผ่นทันทีเพราะเขามีคดีติดตัวอยู่ตัดไปที่คาสิโนร้างตอนนี้วินเซนต์ก็ได้มาถึงที่นี่และเขาก็ต้องตกใจเมื่อทราบว่าเพื่อนรักอย่างดัฟฟี่โดนยิงและก็ไม่น่ารอดซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็เก็บหลักฐานและหลักฐานที่พบเนี่ยมันก็คือปืนหนึ่งกระบอกและปืนนั้นก็คือปืนที่ถูกขโมยมาจากร้านสัตวแพทย์เมื่อวานและผู้ต้องสงสัยก็คือโจอี้วินเซนต์ไม่ได้ยินตำรวจคนนั้นพูดเขาก็รีบแย้งทันทีว่าอย่าเพิ่งใส่ร้ายโจอี้พอลอสซี่ไม่เห็นคนยิงและควรตรวจดูลายนิ้วมือกระบอกปืนก่อนพอวินเซนต์พูดจบหน่วยตรวจสอบหลักฐานก็มารายงานทันทีว่าลายนิ้วมือเป็นของโจอี้วินเซนต์เนี่ยก็แทบเข่าทรุดอีกรอบนะครับเพราะเขาไม่อยากจะเชื่อว่าโจอี้จะทำแบบนี้จากนั้นวินเซนต์ก็ได้กลับมาบ้านและได้เห็นนักข่าวหลายช่องรายงานข่าวโจมตีเขาหนักมากเหมือนเขาเป็นคนผิดและตอนนั้นก็มีคนโทรมาหาวินเซนต์เขาจึงรีบไปรับสายซึ่งคนที่โทรมาก็คือโจอี้โจอี้ได้บอกวินเซนต์ว่าเขาไม่ได้ฆ่าตำรวจเขาไม่ได้เป็นคนทำวินเซนต์จึงบอกไปว่าเราต้องคุยกันไปเจอกันตรงที่พ่อเคยพาแกไปดูเครื่องบินโจอี้เนี่ยก็สองจิตสองใจว่าจะเชื่อพ่อได้ไหมแต่โจอี้เนี่ยก็ตัดสินใจไปนะครับแต่ตอนนั้นพวกตำรวจก็ได้ดักฟังโทรศัพท์ของวินเซนต์เมื่อรู้ว่าวินเซนต์แอบนัดเจอโจอี้พวกตำรวจจึงโทรหาวินเซนต์พร้อมพูดว่าทำไมได้ทำแบบนี้นั่นก็เพราะว่าวินเซนต์บอกแค่ว่าที่ที่เคยดูเครื่องบินแต่ไม่บอกว่าสถานที่ว่าที่ไหนวินเซนต์จึงตอบไปว่าผมรู้ผมทำอะไรแต่ถ้าให้ตำรวจนายอื่นไปผมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะพาเขาไปมอบตัวเองพูดจบวินเซนต์ก็วางสายและไปหาโจอี้ทันทีเมื่อไปถึงวินเซนต์ก็ได้บอกให้โจอี้มอบตัวเพราะเขาหาทนายให้แล้วแต่โจอี้ก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากได้แบบนั้นเพราะเขาไม่ได้ฆ่าตำรวจแต่ปืนนั้นเขาขโมยมาและซ่อนมันไว้แต่วันนั้นเขาเห็นสไปเดอร์หนีออกมาแต่ไม่เห็นตอนยิงวินเซนต์จึงถามไปอีกว่าแล้วปิกัสโซล่ะใครทำโจอี้เนี่ยก็เงียบไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่าตอนนั้นเขาเมาอยู่แต่ปิกัสโซวิ่งถือมีดจะมาแทงเขาเขาจึงต้องสู้กับวินเซนต์ไม่ได้ฟังแบบนั้นเขาก็เริ่มโล่งใจและเกลี้ยกล่อมให้โจอี้มอบตัวแต่โจอี้เนี่ยก็ไม่ยอมเขาต้องการจะให้วินเซนต์ช่วยเขาพูดจบโจอี้ก็ได้เดินไปวินเซนต์เนี่ยก็พยายามห้ามโจอี้เนี่ยเขาก็ได้พูดกลับมาว่าเขาแค่อยากท้าทายวินเซนต์เพราะถ้าเขาหนีเขาอยากรู้ว่าวินเซนต์จะทำยังไงพูดจบโจอี้ก็หนีไปเช้าวันต่อมาวินเซนต์ก็ได้มาที่สถานีตำรวจและเล่าให้หัวหน้าตำรวจฟังว่าโจอี้บอกเขาว่าปิกัสโซทำงานให้สไปเดอร์และคนที่คาดว่าจะยิงดัฟฟี่ก็น่าจะเป็นสไปเดอร์แต่หัวหน้าตำรวจก็เหมือนจะไม่ฟังที่วินเซนต์พูดนะครับและเอาแต่ถามไปว่าแล้วไหนละลูกนายวินเซนต์เนี่ยก็ทำได้แค่บอกว่าโจอี้บอกเขาว่าเขาไม่ได้ทำแต่หัวหน้าตำรวจเนี่ยก็ไม่เชื่อที่วินเซนต์พูดและนั่นมันก็ทำให้วินเซนต์โมโหมากวินเซนต์จึงหยิบปืนประจำตำแหน่งออกมาคืนแล้วเดินออกไปจากสถานีตำรวจทันที ตัดไปที่โจอี้ตอนนี้เขาก็ได้กลับไปหาข่าวเพื่อขายรถในราคา 1,000 เหรียญ แต่รถของโจอี้เนี่ยก็โดนยึดไปแล้ว เขาจึงไม่ซื้อ โจอี้เนี่ยก็ร้องขอเพราะเขาเดือดร้อนจริงๆ ให้เขากู้ก็ได้คาวเนี่ยจึงมองไปที่มือของโจอี้แล้วถามว่าขายแหวนไหม ซึ่งแหวนนั่นมันก็เป็นแหวนของทีมฟุตบอลที่โจอี้เคยแข่ง โจอี้เนี่ยก็อยากจะเก็บไว้ให้ลูกมาก แต่ตอนนี้เขาจำเป็นต้องขาย เมื่อเขาเอาแหวนไปแล้ว เขาก็หยิบแป้งให้โจอี้หนึ่งซอง แต่โจอี้เนี่ยก็รีบบอกไปทันทีว่าเขาต้องการแค่เงินไม่ใช่แป้ง แต่คาวเนี่ยก็ไม่พูดอะไรและกำลังจะขึ้นรถหนีไป โจอี้เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ไปทวงแหวนคืน แต่ก็โดนคาวเอามีดขู่ซะงั้นนะครับ ด้านวินเซนต์ตอนนี้เขาก็ได้พาเอเวอรีนมารับตัวลูกชายโจอี้ไปสังคมสงเคราะห์ มิเชลเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็โมโหมากที่ทำไมวินเซนต์ไม่เลี้ยงเขา วินเซนต์ก็อธิบายไปว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะไม่อยากให้หลานมาเจอแบบนี้ แต่มิเชลก็บอกไปว่า แล้วยังไงเด็กต้องการครอบครัว วินเซนต์เนี่ยก็ตอบมาอีกว่าผมรู้แต่ผมทำไม่ได้ ซึ่งมิเชลเนี่ยเธอก็โกรธมาก เธอจึงออกไปจากบ้านวินเซนต์ทันที ตัดไปที่สถานีตำรวจตอนนี้ ตำรวจก็ได้มาประชุมกันเพื่อปิดคดี ซึ่งหลักฐานทุกอย่างก็บ่งชี้ว่าโจอี้เป็นคนผิด และตอนนั้นก็มีตำรวจหนึ่งชื่อเดฟ แย้งมาว่าปิดคดีไม่ได้ เพราะรอยเท้าเปื้อนเลือดที่เขาไปเจอมา มันไม่ตรงกับรอยเท้าโจอี้ แต่หัวหน้าตำรวจเนี่ยก็ไม่สนเพราะเขาต้องการปิดคดี แถมตำรวจคนอื่นยังหัวเราะเขาอีก เดฟเนี่ยเขาก็ไม่ยอม เขาได้โทรไปหาเพื่อนบ้านวินเซนต์เพื่อขอคุยกับวินเซนต์และเล่าเรื่องรอยเท้าเปื้อนเลือดให้วินเซนต์ฟัง จากนั้นทั้งสองก็นัดเจอกับเดฟ เดฟได้บอกกับวินเซนต์ว่ารอยรองเท้าเปื้อนเลือดที่เจอเป็นรองเท้าบูทเบอร์ 10 แต่โจอี้ใส่เบอร์ 12 วินเซนต์เนี่ยก็ขอบคุณเดฟที่เอาหลักฐานนี้มาให้เขา เดฟจึงตอบมาว่าเขาไม่อยากจับคนมั่วๆ พูดจบทั้งสองก็แยกกัน ตกเย็นวินเซนต์ก็ไปถามหาสไปเดอร์ที่ร้านอาหารที่จีน่าเคยทำงาน แต่เจ้าของร้านเนี่ยก็เอาแต่พูดว่าร้านปิดแล้ว และไล่วินเซนต์กลับไป วินเซนต์เนี่ยก็โมโหมากพร้อมกับถามเจ้าของร้านว่าสไปเดอร์อยู่ไหน ซึ่งสไปเดอร์เนี่ยมันก็เป็นลูกเจ้าของร้าน วินเซนต์จึงบอกเจ้าของร้านไปว่า ไปบอกลูกนายด้วย ฉันรู้แล้วว่ามันฆ่าเพื่อนฉัน และถ้ามันอยากเจอฉันก็ไปหาฉันอยู่ที่โรงแรม พูดจบวินเซนต์ก็เดินกลับโรงแรมไป เมื่อไปถึงวินเซนต์ก็ได้เปิดทีวี เปิดหน้าต่างทำเหมือนมีคนอยู่ จากนั้นเขาก็ปีนหน้าต่างมาดักรอสไปเดอร์ ไม่นานสไปเดอร์ก็ขับรถมาจอดตรงห้องของวินเซนต์แล้วรัวกระสุนเข้าไปในห้องหลายนัด ก่อนจะขับรถหนีไป วินเซนต์ที่ซุ่มอยู่เนี่ยเขาก็รีบขับรถตามไปทันทีนะครับ จนไปเห็นว่าสไปเดอร์เข้าไปที่ตึกตึกหนึ่ง วินเซนต์จึงรีบโทรไปรายงานเดฟว่าเขาเจอเจ้าของรอยเท้าเปื้อนเลือดแล้ว เดฟเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็รีบเรียกกำลังพลทันที เมื่อแจ้งเดฟแล้ววินเซนต์ก็แอบตามสไปเดอร์เข้าไปด้านใน แต่สไปเดอร์เนี่ยมันก็รู้ตัวจนดักจับวินเซนต์ได้ สไปเดอร์มันก็ด่าวินเซนต์ไปยกใหญ่ว่านายมาทำอะไรที่นี่และต้องการอะไร วินเซนต์จึงบอกไปว่าฉันมาจับนายยังไงล่ะ คนที่ฆ่าคู่หูฉัน แต่สไปเดอร์เนี่ยมันก็พูดว่าลูกนายต่างหากที่ฆ่า นายบุกเข้ามาบ้านฉัน ฉันมีสิทธิ์ป้องกันตัว พูดจบสไปเดอร์ก็กำลังจะฆ่าวินเซนต์ แต่ตอนนั้นก็ได้มีคนมาและรัวกระสุนใส่สไปเดอร์จนตาย และคนคนนั้นก็คือโจอี้ แต่ตอนนั้นตำรวจก็ได้มาถึงพอดี และล้อมตึกนี้ไว้หมดแล้ว โจอี้เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็พยายามจะหนี วินเซนต์เมื่อเห็นแบบนั้นเขาจึงบอกให้โจอี้มอบตัว เพราะขืนหนีไป โจอี้จะโดนจับตายแน่ วินเซนต์เนี่ยก็เกลี้ยกล่อมโจอี้อยู่นาน จนโจอี้ฟัง และเดินมากอดวินเซนต์ ขณะที่สองพ่อลูกกำลังกอดกันอยู่นั้น ทีมสไนเปอร์ก็เห็นโจอี้จึงได้ยิงใส่โจอี้ แต่วินเซนต์เนี่ยเขาก็เห็น และเขาก็พลิกตัวมารับกระสุนแทนลูกทำให้เขาโดนยิงเข้าที่ไหล่ และตอนนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาถึงจนตัวโจอี้ วินเซนต์เนี่ยก็กลัวว่าลูกจะโดนยิง เขาจึงเอาตัวมาบังลูกไว้ และบอกให้โจอี้ยกมือขึ้น โจอี้เนี่ยก็ยอมทำตามนะครับ และตำรวจก็รีบเข้ามาจับกุมโจอี้ทันที เวลาต่อมาวินเซนต์ก็ได้รับหลานมาเลี้ยงเอง และพาหลานไปเที่ยวที่ที่เคยพาโจอี้ไป และวินเซนต์ก็พยายามทำให้หลานมองโจอี้ในแง่ดี และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes อีก 48%และถ้าหากทุกท่านชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อก้าวไปสู่แสน sub ด้วยกัน